เรารักก็เพราะพระเจ้าทรงรักเราก่อน สื่อมวลชนเสียงสันติ สื่อแห่งการประกาศสันติสุข พบกับท่านในรายการ ปันรัก Sharing Love
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนรายการรวมถึงคุณผู้ฟังทุกท่านที่กำลังติดตามรับฟังณสถานีวิทยุแห่งนี้ทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการปันรัก Sharing Love กับผมเอ็มนิรันดร์จันทจรครับ พร้อมด้วยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ครับ และเราก็มาพร้อมกับเนื้อหาสาระดีๆเช่นเคยนะครับ ที่จะเป็นกำลังใจพร้อมทั้งเสียงเพลงเพราะๆและก็เรื่องราวของสาระรอบด้านที่จะทำให้คุณผู้ฟังนั้นได้รับความรู้นะครับ ได้รับสติปัญญารวมถึงมีความหวังและก็มีกำลังใจที่เต็มล้นครับ ซึ่งในรายการปันรัก Sharing Love นะครับ ก็มีความหลากหลายในเรื่องของเนื้อหา และก็ยังคงมุ่งเน้นในการส่งเสริมให้เกิดความรักความอบอุ่นภายในครอบครัว ทำให้เรามีพัฒนาการรอบด้านนะครับ รวมถึงเป็นรายการที่ส่งเสริมเนื้อหาดีๆ สำหรับผู้ด้อยโอกาส คนพิการ รวมถึงเด็กและผู้สูงอายุครับซึ่งเนื้อหาที่ผมเตรียมมาแบ่งปันและก็เล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลหรือว่าเป็นเด็กครับที่มีความบกพร่องทางการพูดและภาษาครับ ซึ่งเมื่อบุคคลที่ไม่สามารถเปล่งเสียงพูดได้อย่างถูกต้อง ไม่สามารถพูดได้อย่างราบรื่น หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเสียงของตัวเองนั้นนะครับ ถือว่าเป็นบุคคล ที่มีความบกพร่องทางการพูด ซึ่งจะมีลักษณะตั้งแต่ปัญหาความยากลำบากในการออกเสียงนะครับ หรือว่าความผิดปกติในการออกเสียงครับ รวมถึงการพูดติดอ่างด้วย และในขณะเดียวกันนะครับ เมื่อบุคคลมีปัญหาในการรับรู้และเข้าใจภาษา หรือว่ามีทักษะในการใช้ภาษาบกพร่องนะครับ ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีความบกพร่องทางภาษาด้วยครับ ทั้งนี้นะครับ ผู้ใหญ่และก็เด็กต่างสามารถประสบปัญหาการบกพร่องทางการพูดและภาษาได้ครับ โดยสาเหตุของความบกพร่องอาจจะเกิดจากความผิดปกติของร่างกายนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นสาเหตุที่ไม่สามารถระบุแน่ชัดได้ครับ ฉะนั้นแล้วนะครับวันนี้รายการปันลัก Sharing Love นะครับ จึงนำเนื้อหาในประเด็น ลูกมีความบกพร่องทางการพูดและภาษามาเล่าสู่กันฟังครับ ซึ่งเนื้อหาก็จะประกอบไปด้วยวิธีการสังเกตให้รู้ว่าเด็กที่อยู่ในการดูแลของเรานะครับมีลักษณะนี้หรือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นแบบนี้ไหมนะครับ สาเหตุมาจากอะไรได้บ้าง รวมถึงวิธีการที่พ่อแม่จะสามารถให้การช่วยเหลือดูแลลูกของเราด้วยครับ ทั้งหมดนี้นี่คือสิ่งที่เราจะร่วมพูดคุยกันในรายการครับ
พระเจ้าสร้างครีบให้ฉลามเพื่อให้ว่ายน้ำได้ว่องไวทรงสร้างดวงตาให้เหยี่ยวมองเห็นได้ไกลไกลทรงสร้างกระทิงให้มีเขาเอาไว้เพื่อสู้ป้องกันภัยสร้างเธอกับฉันให้เราได้สรรเสริญพระองค์ พระเจ้าสร้างมือนี้ไว้ให้เราเพื่อทำสิ่งดีนับร้อยพันสร้างเราให้ร้องเพลงด้วยกัน พระเจ้าทรงสร้างเท้าให้วิ่งไปเพื่อเล่าข่าวดีให้โลกฟังสร้างเธอกับฉันเพื่อเราจะรักรักรัก พระเจ้าสร้างงวงให้กับช้างให้มันกินน้ำได้ง่ายๆสร้างปีกให้นกอินทรีบินข้ามทะเลใหญ่ทรงสร้างจิงโจ้มีกระเป๋าเพื่อพกลูกน้อยเดินทางไกลสร้างเธอกับฉันให้เราได้สรรเสริญพระองค์ พระเจ้าสร้างมือนี้ไว้ให้เราเพื่อทำสิ่งดีนับร้อยพันสร้างเราให้ร้องเพลงด้วยกัน พระเจ้าทรงสร้างเท้าให้วิ่งไปเพื่อเล่าข่าวดีให้โลกฟังสร้างเธอกับฉันเพื่อเราจะรักรักรัก พระเจ้าสร้างมือนี้ไว้ให้เราเพื่อทำสิ่งดีนับร้อยพันสร้างเราให้ร้องเพลงด้วยกัน พระเจ้าทรงสร้างเท้าให้วิ่งไปเพื่อเล่าข่าวดีให้โลกฟังสร้างเธอกับฉันเพื่อเราจะรักรักรัก พระเจ้าสร้างมือนี้ไว้ให้เราเพื่อทำสิ่งดีนับร้อยพันสร้างเราให้ร้องเพลงด้วยกัน พระเจ้าทรงสร้างเท้าให้วิ่งไปเพื่อเล่าข่าวดีให้โลกฟังสร้างเธอกับฉันเพื่อเราจะรักรักรัก
กลับเข้าสู่รายการปันลัก Sharing Love กันต่อนะครับกับผมเอ็มนิรันดร์จันทจรพร้อมด้วยทีมงานเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ครับสำหรับประเด็นที่เราร่วมพูดคุยกันในวันนี้นั่นก็คือ ลูกมีความบกพร่องทางการพูดและภาษาเราจะสามารถทำอย่างไรได้บ้างครับ ซึ่งเด็กหรือว่าบุคคลที่มีความบกพร่องทางการพูดและภาษาก็จะมีลักษณะแบ่งออกเป็น สี่ ประเภทด้วยกันครับ หนึ่ง การออกเสียง โดยเด็กเนี่ยจะมีปัญหาในการออกเสียงไม่ถูกต้องครับ หรือว่าพูดไม่ชัด สอง ความคล่อง เด็กมักจะมีพฤติกรรมการพูดซ้ำนะครับ พูดลากเสียงยาวหรือว่าการละเสียงพยางค์หรือว่าคำบางคำครับ นอกจากนี้เนี่ยปัญหาอาจจะเกิดจากการหยุดชะงักของการออกเสียง การหายใจเข้าออกที่ผิดปกติครับ หรือว่าหลักการออกเสียงที่ไม่ถูกต้องก็ได้ สาม เสียงพูด โดยเด็กจะมีคุณภาพเสียงที่ผิดปกติครับ เช่นระดับสูงต่ำของเสียง ความก้องและก็ความดังของเสียงครับ สี่ ภาษา โดยเด็กนะครับจะมีปัญหาในการใช้ภาษาเพื่ออธิบายถึงสิ่งที่ต้องการครับ ความคิดข้อมูลข่าวสาร รวมไปถึงไม่สามารถเข้าใจสิ่งที่ผู้อื่นพูดได้อีกด้วยครับ ซึ่งเด็กที่มีความบกพร่องทางการพูดและภาษานี้นะครับ ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปครับคุณผู้ฟังตามประเภทของความผิดปกติครับ เด็กอาจจะมีความผิดปกติหลายลักษณะรวมกันก็เป็นได้ โดยเมื่อเด็กนะครับมีความผิดปกติทางการออกเสียง เด็กก็จะมีความลำบากในการออกเสียงบางเสียงด้วย ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเสียงที่เปล่งออกมาอาจจะหายไป เปลี่ยนไปหรือว่าแปลกไปจากปกติครับ เป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยไม่สามารถเข้าใจสิ่งที่เด็กต้องการจะสื่อได้ ลักษณะเสียงที่หายไปหรือว่าเปลี่ยนไปนะครับ มักจะเป็นปัญหาที่พบได้โดยทั่วไปเลยในเด็กส่วนใหญ่ที่เพิ่งเรียนรู้วิธีการพูด อย่างไรก็ตามนะครับ การออกเสียงที่ไม่ถูกต้องนั้นนะครับ ก็ไม่ถือว่าเป็นปัญหาที่น่าเป็นห่วงแต่อย่างใดครับ เว้นเสียแต่ว่าปัญหาดังกล่าวนั้นนะครับ ยังคงปรากฏอยู่ทั้งที่เด็กเติบโตเลยช่วงวัยที่ควรออกเสียงดังกล่าวได้ชัดแล้วนะครับ สำหรับเด็กที่มีความผิดปกติหรือว่าบกพร่องทางการพูดนั้นเนี่ยมักจะมีลักษณะการพูดติดอ่างหรือว่าพูดตะกุกตะกักครับ เพราะฉะนั้นแล้วการพูดของเด็กจึงมักจะเต็มไปด้วยการพูดซ้ำ ความลังเลในการพูด ความยืดยาวหรือว่าความยุ่งเหยิงนะครับ และก็ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเด็กอาจจะมีอาการตรึงของกล้ามเนื้อนะครับ ซึ่งสังเกตได้บนใบหน้า คอไหล่และก็หลังมือครับ เพราะว่าเสียงพูดนั้นเกิดจากการเคลื่อนที่ของลมจากปอดนะครับ ผ่านกล่องเสียง จนทำให้เส้นเสียงเนี่ยสั่นและก็เกิดเสียงขึ้นมา โดยเสียงที่เกิดขึ้นนะครับ อาจจะเดินทางผ่านคอหอยจมูก แล้วก็ปากนะครับ จนเกิดเป็นเสียงพูดนั่นเอง คุณผู้ฟังครับ ดังนั้นแล้วนะครับ ความผิดปกติทางเสียงพูดจึงได้แก่ปัญหาที่เกี่ยวกับระดับเสียงสูงหรือว่าเสียงต่ำอะไรงี้นะครับ ความก้องของเสียงความดังและก็คุณภาพของเสียง ซึ่งเด็กนะครับอาจจะมีเสียงแหบต่ำหรือว่าแหลมผิดปกติด้วย เด็กบางคนนะครับอาจจะมีเสียงพูดที่คล้ายกับเสียงนาสิกนะครับหรือว่าเสียงพูดขึ้นจมูกครับหรืออาจจะมีลักษณะเหมือนเสียงถูกปิดกั้นทั้งนี้แล้วนะครับเด็กอาจจะหายได้หรือไม่สามารถใช้เสียงได้มากนะฮะอีกทั้งยังอาจจะรู้สึกเจ็บคอเมื่อออกเสียงส่วนภาษาเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับความหมายมากกว่าเสียงด้วยซ้ำนะครับซึ่งความผิดปกติทางภาษาเนี่ยจึงเป็นลักษณะความบกพร่องทั้งนี้นะครับเมื่อเด็กมีความผิดปกติทางภาษามักจะมีลักษณะดังต่อไปนี้ หนึ่ง ใช้คำไม่ถูกบริบทหรือว่าไม่สอดคล้องกับความหมาย สอง ไม่สามารถแสดงความคิดเห็นออกมาเป็นคำพูดได้ และ สาม ครับมีปัญหาในการจัดเรียงประโยคและก็ไม่สามารถปฏิบัติตามคำสั่งได้คุณผู้ฟังครับทั้งนี้แล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราจะกลับมาฟังกันนะครับว่าแล้วลักษณะเช่นนี้มีสาเหตุมาจากอะไรได้บ้างรวมถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับจะมีวิธีการดูแลลูกๆของเราเนี่ยได้อย่างไรบ้างกับรายการปันรัก Sharing Love ครับ
จงติดสนิทอยู่กับเรา และเราติดสนิทอยู่กับพวกท่านขนางจะเอาพ้นเองไม่ได้ นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเขา พวกท่าน ก็เช่นเดียวกันจะเกิดผล ไม่ได้นอกจากจะติดสนิท จะติดสนิทอยู่กับเรา โอ้โอ้ พวกท่าน ก็เช่นเดียวกันจะเกิดผล ไม่ได้นอกจากจะติดสนิท จะติดสนิทอยู่กับเรา จงติดสนิทอยู่กับเรา และเราติดสนิทอยู่กับพวกท่านขนางจะเอาพ้นเองไม่ได้ นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเขา พวกท่าน ก็เช่นเดียวกันจะเกิดผล ไม่ได้นอกจากจะติดสนิท จะติดสนิทอยู่กับเรา โอ้โอ้ พวกท่าน ก็เช่นเดียวกันจะเกิดผล ไม่ได้นอกจากจะติดสนิท จะติดสนิทอยู่กับเรา ยอห์นบทที่สิบ ห้าข้อสี่ yeah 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 ยอห์นบทที่สิบห้าข้อสี่โอ้โอ้โอ้
กลับเข้าสู่รายการปันลัก Sharing Love กันต่อนะครับยังคงอยู่กับผมเอ็มนิรันดร์จันทจรผู้ดำเนินรายการนะครับพร้อมด้วยทีมงานเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ในประเด็นที่เราพูดกันในวันนี้ก็คือลูกมีความบกพร่องทางการพูดและภาษาทำอย่างไรดีครับ ช่วงที่แล้วนะครับเราได้พูดถึงลักษณะต่างๆของความบกพร่องทางการพูดและภาษาไปแล้วนะครับช่วงนี้เรามาฟังกันด้วยนะครับว่าลักษณะดังกล่าวมีสาเหตุมาจากอะไรได้บ้าง ซึ่งความผิดปกติของพัฒนาการทางด้านการพูดและภาษานั้นนะครับหากเด็กมีความผิดปกติของพัฒนาการในลักษณะนี้ก็จะส่งผลให้เด็กเนี่ยมีปัญหาในการออกเสียงมีข้อจำกัดในการสื่อสารด้วยเสียงหรือว่ามีความยากลำบากในการรับและก็เข้าใจสารจากผู้อื่นด้วยครับ และนี่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณแรกของความบกพร่องทางการเรียนรู้ที่จะตามมาอีกมากมายนอกจากนี้แล้วนะครับก็จะมีเรื่องของการสูญเสียการได้ยินความบกพร่องทางสติปัญญาการได้รับการเลี้ยงดูในสิ่งแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมนะครับก็คือเด็กอาจจะถูกละเลยถูกใช้ความรุนแรงนะครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ยก็จะทำให้เด็กเนี่ยมีพัฒนาการที่ช้าไปด้วยครับหรือว่ามีสาเหตุมาจาก ภาวะการคลอดก่อนกำหนดครับหรือว่าปัญหาเกี่ยวกับระบบฟังซึ่งเด็กเนี่ยอาจจะไม่สามารถจดจำเสียงได้ สาเหตุมาจากปัญหาทางระบบประสาทก็ได้นะครับและก็การพูดไม่ชัดแบบมีความบกพร่องของสมองที่ควบคุมโปรแกรมการพูดครับโดยเด็กเนี่ยจะมีปัญหาในการเรียบเรียงประโยค การลำดับคำและก็การพูดไม่ชัดด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับนี่เป็นเพียงเหตุผลบางส่วนที่ส่งผลทำให้ลูกของเราหรือว่าเด็กๆที่มีความบกพร่องทางการพูดและภาษานั้นนะครับเขาประสบพบเจอแล้วเราจะทำอย่างไรกันดีนะครับผมได้หยิบยกแนวทางแก้ไขเบื้องต้นมาแนะนำคุณผู้ฟังดังนี้นะครับหนึ่ง เราควรมีการศึกษาเกี่ยวกับความบกพร่องทางการพูดและภาษาของลูกครับเพราะว่ายิ่งผู้ปกครองเข้าใจปัญหาก็จะรู้วิธีปฏิบัติและก็จะสามารถช่วยลูกได้อย่างมากขึ้นครับสอง อดทนเพราะถึงแม้ว่าลูกของเราจะมีความบกพร่องในด้านนี้นะครับแต่ลูกก็จะมีโอกาสเรียนรู้และก็พัฒนาไปได้ตลอดชีวิตไม่ต่างจากเด็กทั่วๆไปครับ สาม มอบหมายให้ลูกทำงานบ้านเพราะว่าการทำงานบ้านก็จะสามารถช่วยส่งเสริมให้เขาเกิดความมั่นใจนะครับและก็สามารถ ที่จะทำได้นะครับโดยคำนึงถึงอายุด้วยนะครับระยะเวลาที่เด็กสามารถที่จะจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เขาทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้พอดีนั่นคือเรื่องของระยะเวลาครับ สี่ เป็นผู้รับฟังที่ดีโดยไม่พูดแทรกหรือว่าแก้ไขคำหรือว่าประโยคทันทีที่ลูกพูดผิดครับในทางกลับกันก็คือพ่อแม่ก็ไม่ควรที่จะบังคับให้ลูกพูดเช่นเดียวกันครับ คุณผู้ฟังครับนี่เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นที่ทำให้คุณผู้ฟังเองรู้และก็เข้าใจถึงลักษณะของลูกเรานะครับหากมีความบกพร่องทางการพูดและภาษาซึ่งขอขอบคุณข้อมูลจากมูลนิธิเพื่อเด็กพิการด้วยนะครับนอกจากนี้คุณผู้ฟังยังสามารถศึกษาข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมจากเว็บไซต์หรือว่าอินเทอร์เน็ตขอให้วันนี้นะครับเรารับรู้และก็เข้าใจและพร้อมที่จะช่วยเหลือเด็กๆลูกๆของเราด้วยความรักเพื่อให้วันหนึ่งนะครับเขาเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่ดีและก็มีประสิทธิภาพครับ
เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามที่มีปัญหาพระองค์บรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามที่มีปัญหาพระองค์บรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหว มีกำลังสู้ไป มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามที่มีปัญหาพระองค์บรร ทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหว ไม่หวั่นไหว มีกำลังสู้ไป มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู เราจะเดินในทางของพระเยซู ของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามที่มีปัญหาพระองค์บรรเทา ทรงบรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข
จงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไป และเมื่อเขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว เขาจะไม่พรากจากทางนั้น จากพระธรรมสุภาษิตบทที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ หก รายการปันรัก Sharing Love ครับ ขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งมอบเนื้อหาดีๆที่เป็นประโยชน์นะครับ อีกทั้งยังส่งมอบความรักจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อเป็นความหวังและก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีสำหรับทุกท่านครับ หากคุณผู้ฟังเห็นว่าเนื้อหาในรายการของเรามีประโยชน์นะครับ และก็ได้รับกำลังใจ หรือว่าต้องการศึกษาเรื่องราวแห่งความรักขององค์พระเยซูคริสต์เพิ่มเติม คุณผู้ฟังสามารถส่งคำทักทายกันเข้ามาได้ครับ และสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการจนมาถึงในช่วงสุดท้าย หากคุณผู้ฟังต้องการอยากจะร่วมแบ่งปันข้อคิดหรือว่ามีคำหนุนใจดีๆ มีข้อเสนอแนะใดๆนะครับ เขียนมาได้ที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ทีมงานรอคุณฟังอยู่ครับ นอกจากนี้ทางเราก็ยังมี บทเรียนทางไปรษณีย์บทเรียนทางออนไลน์นะครับที่จะส่งมอบให้กับคุณผู้ฟังด้วยทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับและก็เมื่อคุณผู้ฟังเรียนจบบทเรียนแล้วเราก็มีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยทั้งหมดนี้ก็ฟรีเช่นเดียวกันครับไม่มีค่าใช้จ่ายติดต่อมาได้ที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 ครับหรือที่อีเมล วี โอ พี แอท voice of peace ดอท โอ อาร์ จี และช่องทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆก็ค้นหากันได้เลยนะครับใน Google ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook นะครับหรือว่า ไลน์ ต่างๆก็พิมพ์ค้นหาที่เสียงสันติได้เลยนะครับหรือว่าคุณผู้ฟังจะติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ ครับ คุณผู้ฟังครับทีมงานของเราก็ยังคงมีของที่ระลึก ที่มีความหมายน่ารักน่ารักส่งให้สำหรับคุณผู้ฟังทุกท่านเช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้ผมเอ็มนิรันดร์จันทจรต้องลาคุณผู้ฟังไปแล้วนะครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านสวัสดีครับ
เมื่อวันที่ข้าได้พบพระคริสต์ ชีวิตก็ได้พบความสว่าง จากคืนวันที่วนเวียนมืดมิด ทรงเปิดตาให้ข้าพบหนทาง อยากจะเป็นเหมือนพระองค์ มากขึ้นทุกวันติดตาม เติบโตที่ไกล อยากจะเป็นภาชนะ ที่ถูกปั้นจากภายในให้งดงามและทรงใช้ตามพระทัย โปรดสร้างข้าใหม่ชำระ ล้างใจสิ่งเก่าๆให้ล่วงไปไม่หวนคืน โปรดนำข้าไกลเปลี่ยนแปลงหมดทั้งหัวใจ ให้ข้ากลายเป็นคนใหม่ในพระองค์ จะรับใช้พระองค์ทั้งชีวิต ด้วยนิมิตที่ทรงเรียกข้ามา ประกาศไปถึงความรักพระคริสต์ ให้แผ่นดินเต็มด้วยพระสิริ อยากจะเป็นเหมือนพระองค์ มากขึ้นทุ วันติดตาม เติบโตชิดใกล้ อยากจะเป็นภาชนะ ที่ถูกปั้นจากภายในให้งดงามและทรงใช้ตามพระทัย โปรดสร้างข้าใหม่ ชำระ ล้างใจ สิ่งเก่าๆให้ล่วงไปไม่หวนคืน โปรดนำข้าไกลเปลี่ยนแปลงหมดทั้งหัวใจ ให้ข้ากลายเป็นคนใหม่ในพระองค์ จะไม่หันกลับไป ไม่ว่าอย่างไร จะเชื่อวางใจ ในนามเยซู จากทาสสู่ไทยข้ารักการไทย โดยรักยิ่งใหญ่ในพระองค์โปรดสร้างข้าใหม่ ชำระ ล้างใจ สิ่งเก่าๆให้ล่วงไปไม่หวนคืน โปรดนำข้าไกลเปลี่ยนแปลงหมดทั้งหัวใจ ให้ข้ากลายเป็นคนใหม่ในพระองค์ โปรดสร้างข้าใหม่ ชำระ ล้างใจ สิ่งเก่าๆให้ล่วงไปไม่หวนคืน โปรดนำข้าไกลเปลี่ยนแปลงหมดทั้งหัวใจ ให้ข้ากลายเป็นคนใหม่ ให้ข้ากลายเป็นคนใหม่ ให้ข้ากลายเป็นคนใหม่ในพระองค์